ที่ตั้งอยู่ที่ฐานก็ปีสี่หนึ่งทั้งนั้น
โอเค ปีสี่หนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์แล้วแล้วตอนนั้นมวลสารที่อาจารย์ให้ผมไป
สี่หนึ่งทั้งนั้นเลยทั้งสอง
วันนี้วัน
ลงเนื้อว่านเป็นปีไหนครับอาจารย์
วันนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนเก้าด้วยตรงตัวหมดเลย
เกิดตั้งแต่ปีแล้วปีพศสองพันเก้าแล้วก็
ก็ก็เสร็จแล้วพระที่ทรงก่อน
ที่สะสมมา
สะสมมาจากจากปีไหนบ้างครับอาจารย์
เออใช่
สองเก้า
สอง
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ก็มีเทวดาตามมาเยอะ
สองห้ายี่สิบเก้าพี่พี่มาใกล้ๆที่พี่มาใกล้ๆอ๋อ
เห็นลูกเมื่อกี้ท่านคุยก็บอกทำไมเห็นงูออกเห็นหมดเลย
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าที่รุ่นหนึ่งของวัดกมเจ็ด
อ๋อก็คือมวลสารนั่นใช่ไหมอาจารย์
มีปู่พระจันโตมาด้วย
แล้วพระพระที่บรรจุลงนี้ก็คือจาก
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะ
ก็ตรงที่ที่วัดที่ที่หลวง
ก็เป็นบุญเลยเพราะ
องค์องค์เดียว
ปู่ทวดเลย
เทวดาเข้าวัดจำศีลหลายวันวันที่
กับที่อาจารย์ให้ผมไหมอาจารย์
ถูกต้อง
ยี่สิบเก้า
อ๋อรุ่นเดียว
รุ่นเดียวกัน
ตอนนั้นตอนนั้นพระอาจารย์ไหนเป็นคนทำครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเชื่อนะไปไปวัดไหนกิโลเจ็ด
นี่
อ๋ออาจารย์เป็นคนทำเองโอเค
ไปนู่น ไปถือศีลสามวัน
อ่ะ
เรียกตั้งแต่รุ่นแรกได้
ครับ
แต่ก็ความเชื่อใจ
นั่นแหละสร้างรุ่นนี้เสร็จก็วางมือ
ครับ
ก็ไม่เคยทำอีกแล้ว
เชื่อลอง
นี่ของนายอำเภอร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดที่
วันนี้เคยตัวละ
ก็วันเมื่อวานเนี่ยสองพันห้าร้อย
ร้อยตัวหมื่นหมื่นห้า
นะก็
ก็ลืมไปแล้ว
ก็ยังไงก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ
โอนไปโอนให้ลูกอาจารย์แล้ว
เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยไอ้ใบอนุโมทนาบัตรซึ่งคนทั้งหลายได้ทำบุญด้วยกันก็ได้อาจารย์ได้เมตตานะครับเพราะว่าเมื่อวานโชคดีครับอาจารย์ผู้สร้างก็มีใจชื้นขึ้นหน่อยมีคนเช่าสองแสนกว่า
แต่ ลูกสาวก็ช่วยบางส่วน โอ
นะสองแสน
คือต้องไปไปเรื่อยๆคือว่าเนี่ยวินาทีนี้
้ สุดยอดเลย
วินาทีนี้วินาทีนี้ไม่ได้ไปขนาดนี้ก็ตัวโอแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นก็จะไปได้
มีมีมีบารมีและอำนาจด้วยทุกอย่างมันลงตัวหมดเลย
อาจารย์แล้ว
เป็นบุญอ่ะ
ลงตัวหมด
รถรถรถอาจารย์คันไหนครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ต้อง
อาจารย์ไป
นั่ง
ไม่
รถไหนอ่ะ
นั่งอาจารย์อาจารย์อาจารย์นั่ง
เชฟโร เชฟโร
อาจารย์ไปรถไหน
ก่อนนะอาจารย์
เชฟโรของ